เดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศมาฝากนะครับ สายหมอก ภูเขานะครับ ทะเลทะเลมีไหมทะเลไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศมาฝาก นี่คือคลิปสุดท้ายละ จะไม่ตัดต่อละ สวยปะนะครับ ห้วยคอกหมูนะครับ ลาดลี แถวสวนผึ้งแถวเขากระโจมนี่แหละนะครับ บรรยากาศดีไหม ธรรมชาติเลยนะครับ ในความลำบากก็ยังมีความงดงามอยู่เสมอ ฝนตกลมแรงมากนะครับ ดูสวยปะโอ้โห นี่เขาเป็นเขาเลยเนาะ มีคนมีคนขับมอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นมาเต็มเลยนะนะครับ แล้วก็มีนมเม็ดด้วยผมซื้อมา แถวละสี่บาทนะครับ นมเม็ด โคลา เป๊ปซี่ สไปซ์เนี่ยดูสภาพบรรยากาศเป็นยังไง โอ้โห ลื่นมากโคลน
โหดอยู่หน้าทางอ่ะ ครับพี่ โอ้โห เท้าเปล่าเลย เป็นไงครับ สนุกไหมข้างบน สนุกไหม คือให้ให้พี่ไปต่อเลยพี่กลับดี ถ้าบอกพี่ได้ก็คือลงมาเลย ไม่ต้องขึ้นไป
ตอนนี้หมอกกำลังเยอะอยู่
โคลนลื่นล้มนะครับ เส้นทางลำบากนิดนึง แต่หมอกสวย ใครอยากดูหมอกก็ลองมาดู อันนี้ตอนเที่ยงนะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูห้องน้ำก่อน มีห้องน้ำแต่ไม่มีน้ำนะครับ จะมีใครแอบดูไหมเนี่ย ผมปวดท้องหนักมาก ผมไม่อยากจะเล่าเลย ผมไม่มีที่ถ่ายอ่ะ ผมต้องไปถ่ายที่น้ำตกอ่ะ ท้องเสียหนักเลยนะครับ ผมไม่เคยถ่ายอุจจาระในป่า นี่คือครั้งแรกในชีวิตของผม โอ้โห ใช้น้ำตกล้างก้น กระดาษเช็ดชู่ผมมีแค่สองแผ่น ผมต้องทิ้งกระดาษเช็ดชู่ไปละ อือหือ มันเป็นวิบากกรรมของผมมากๆเลย
ต้องรอดเลยเหรอเนี่ย โอ้โหหนักทางดีๆไม่ไป ต้องมารอด ต้องมามุด
ระวังเด้อ
อ่า
มีหนามนิด
อ่าอ่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรก อันนี้เรียกว่าดอยอะไรนะ
อันนี้เราตัดเลยห้วยของหมู
ห้วยคอกหมูนะครับ ห้องน้ำไม่มี เมื่อกี้ขี้ข้างทางอ่ะ ไม่เคยขี้ในป่าครั้งแรกอ่ะ โอ้โห ใช้เช็ดชู่ไปสองแผ่น ใช้น้ำตกล้างตูดอ่ะ ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ อยู่กรุงเทพดีๆไม่ชอบ ดูสภาพเป็นไง หน้าไม่ได้ล้างเลยเนี่ยเส้นทางวันนี้กี่กิโลพี่ เนี่ยรูทแรกเนี่ย
รูทนี้ยี่สิบเอ็ดกิโล
รูทแรกยี่สิบเอ็ดกิโล ห้วยคอกหมู
คือ ไปสถานเขานู่นนะ แล้วลงน้ำตกอ่ะ
ไปสันเขาแล้วลงน้ำตกบ่อหวี
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดกิโล โอเค เส้นทางแรก เริ่มสตาร์ทประมาณสิบโมง สิบโมงวันเสาร์
ได้ครับ
พวกเราหลงทาง เราก็เลยถามทางกับพี่ๆเขา
ไปไปสุดทางเนี่ยเราเลี้ยวขวาขึ้นไปเลย
โอเค ขอบคุณครับพี่
ขวาขึ้นไปก็เจอข้อมูล
โอ้โห
นี่คือน้องหมาตัวแรกที่ผมพบเจอบนภูเขา นะครับ นี่คือบรรยากาศระหว่างทางยังไม่ขึ้นเขานะ อันนี้คืออยู่ข้างล่างนะครับ
ไม่มีสัญญาณ แล้วก็ไม่รู้เส้นทางด้วย ดูปกติอาศัยริบบิ้นตะนาวสี วันนี้ริบบิ้นหายหมด
มันก็เป็นอีกหนึ่งการเดินเขาของผมที่น่าจดจำนะครับ ทุกเส้นทางทุกเหตุการณ์ นะครับ ผมจะถ่ายน้อยๆก็ไม่ได้เป็นคนชอบถ่ายเหตุการณ์ทั้งหมด นะครับ ได้มาเดินกับพี่ออสนะครับ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ เป็นเพื่อนต่างวัยที่สายลุยมากๆ หาคนเขาบอกว่าหาเพื่อนลำบากยากนะ ผมก็เหมือนกัน ผมไม่ค่อยมี จริงๆไม่มีผมก็วิ่งคนเดียวนะครับ เนี่ย มอเตอร์ไซค์วิบากมีเต็มเลย
มอไซค์มาเห็นไหม อ้าวไม่ไม่ผ่าน
ขอจบคลิปนะครับ สุดน่ารักไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่รู้ต่อไป